ไม่รับเนี่ย เราก็พูดไปแค่นั้นแต่เวลาถึงเวลาเขาเดือดร้อนจริงถ้าทางพุทธศาสนาบอกว่าทุกข์ก่อนต้องมีความรู้สึกว่าไม่ทำเนี่ยอายเขาแน่เพราะมันต้องโชว์
ค่ะ
สีภาคต้องโชว์ถ้าเราด้อยกว่าเขาเนี่ย อายเขาแน่นึ่งตอนนั้นแหละเด็กเขาจะสำนึกขึ้นมาทันทีเขาจะกระตือรือร้นอันนี้ก็หลายเอกรู้สึกว่าเราจะได้ตรงนี้นะ นอกจากรู้ความหมายค่านิยมหรือว่าสิ่ง มารยาทอะไรต้องทำในประเพณีแต่ละอย่าง อันนั้นเนี่ยเด็กหาได้จาก Google หรือว่าเอกสารต่างๆได้อยู่แล้วแต่ความรู้สึกที่เขาเกิดขึ้นเองด้วยความที่เขาฉลาดอยู่แล้วอ่ะ เกิดขึ้นมาไปว่าไม่ใช่แล้ว7วัน ไม่ใช่ข้ออ้างของเรา แล้วก็ ยังโยงไปอีกเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตัวอันนี้เด็กก็พูดเอง
ค่ะ
คือมหาลัยของเราเน้นให้ถูกต้องตามระเบียบคือผู้หญิงเนี่ย กระโปรงก็ต้องไม่เลยหัวเข่าไม่สั้นมากอย่างเงี้ยเขาก็รู้เองบอกว่าอย่างนู้กระโปรงนู้ก็รู้ว่าผิด
ค่ะ
อันนี้เขาพูดขึ้นมาเองเลยเราก็ น่าจะรู้สึกว่า คุ้ม ในเรื่องนี้ ก็คุ้มในเรื่องที่สร้างจิตสำนึกวิชาวัฒนธรรมเพื่อชีวิตเป็นวิชาที่สอนให้เด็กเกิดจิตสำนึกที่ดี
ค่ะ
ปกติเขาก็จิตสำนึกที่ดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าสภาพแวดล้อมบางอย่าง มันทำให้เขาเขวออกนอกเส้นทาง
ค่ะ
จะสังเกตไหมอาจารย์อย่างเช่นกระโปรงสั้นแต่งตัวไม่เรียบร้อยบางคนแค่พระอาจารย์มองปั๊บเขาหลบทันทีเขารู้ทันทีเลย
อืม ค่ะ
หรือว่าถ้าเวลาเดินผ่านอย่างเงี้ย พระเดินผ่านแต่เด็กๆจะรู้ว่าต้องไหว้พระอันนี้ถ้าเราจ้องไปเนี่ยเขาถึงจะยกมือไหว้เขาจะเริ่มจะรู้แล้ว อันนี้เรากำลังปลูกฝังอยู่แต่การปลูกฝังเรื่องวัฒนธรรมเพื่อชีวิตเรื่องจิตสำนึกที่ดีเป้าหมายตรงนั้นแรกๆมันก็ต้องใช้อาจจะไม้แข็งก่อน
ค่ะ
คือบังคับไปเรื่อยๆสักพักเราอาจจะคาดหวังปี 1ยังไม่ได้ปี 2 ปี 3ก็จะปี 4อาจจะได้ตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ ส่วนประเพณีที่ไคลแม็กซ์สูงสุดก็คือหรือว่าเรื่องที่อยากจะให้เขาสำนึกจริงๆก็คือในฐานะ ที่เป็นนักศึกษา นอกจาก เรียนรู้ไกลก็ท่องได้ว่าประเพณีเป็นมาอย่างไรประเพณีมีความสำคัญอย่างไรแต่จิตสำนึกที่ดีในฐานะเป็นนักศึกษา ว่าตัวเองจะปกป้องหรือรักษาประเพณีนี้ได้อย่างไร ซึ่งต้องทำให้เป็นแบบอย่างแก่คนอื่นเช่นถ้าสงกรานต์ก็ไม่เล่นเหมือนปัจจุบันมีเด็กแว้นเล่นปะแป้งแรงอย่างเงี้ยไป
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะผู้หญิง เขาเรียกอะไรลวนลามผู้หญิงอย่างเงี้ย ซึ่งในฐานะที่นักศึกษาตอนนี้ที่ท่านอธิการบดีเคยบอกไว้ว่า ต้องการให้ผลิตเด็กที่เป็นน้ำดีไล่น้ำเสียออกไป ซึ่งเด็กตรงนี้เราก็ปลูกฝังวัฒนธรรมในประเพณีว่าสุดท้ายแล้ว พวกเราหรือพวกเธอ จะจรรโลงวัฒนธรรมอย่างนี้โดยการทำเป็นแบบอย่างคราวนี้เรารู้แล้วว่าประเพณี แรกๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของ บรรพชนของเรา ซึ่งต้องการให้เกิดการมีส่วนร่วมเกิดการปรองดองกันเกิดการทำงานร่วมกัน แต่ สมัยใหม่ปัจจุบัน
ค่ะ
เขากลับเน้นไปเป็นแบบว่าใครสามารถนำประเพณี มาพัฒนาต่อยอดให้เกิด มีการเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนำเงินเข้าสู่จังหวัดได้เยอะประเพณีนั้นถือว่าดัง อันนี้ ที่เราเห็นนะ
อาจจะผิดเพี้ยนไป
อาจจะผิดเพี้ยนไปโดยไม่ได้คำนึงถึงว่า ถ้าเรามันก็เรื่องของประชาสัมพันธ์นะประชาสัมพันธ์มันก็ต้องประชาสัมพันธ์สิ่งที่ดีๆอยู่แล้วอะ
ค่ะ
แต่เราไปเจาะลึกจริงๆเนี่ย บางอย่างคุณค่าทางด้านจิตใจลดน้อยลง การเป็นเพื่อนน้อยลง ใครชนะหรือว่าใครแพ้อะไรก็โห่หาว่า เอาเงินได้ให้มากกว่าอย่างเนี้ยติดสินบนกรรมการต่างๆซึ่งจะเห็นได้จากประเพณีที่มีการแข่งขัน
ค่ะ
พายเรือ ก็จะมีน่าจะมีแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าเขาแต่ว่าโดยส่วนตัวที่ไปเห็นกล้าพูดได้ก็คือประเพณีบุญบั้งไฟเพราะจะทำตอนแรกที่จะทำวิทยานิพนธ์เรื่องนี้ ตอบโจทย์อาจารย์ไม่ได้เลยว่าชุมชนเขาได้อะไร เพราะไปเห็นแล้วก็มันเกี่ยวกับเหล้ายา ทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยก็เลยต้องเปลี่ยนหัวข้ออันนี้ไม่ได้โจมตีอันนี้โดยส่วนตัว
ค่ะ
ที่ไปเห็นก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเรื่องใหม่อย่างนี้แล้วเราเอาประสบการณ์ที่ ได้จากการไปเจาะแบบลึก ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วมันเขาเรียกอะไรนะมันประเพณีเนี่ย
มันผิดเพี้ยน
ผิดเพี้ยนไปจาก อดีตเยอะ แม้คุณจริงอยู่ว่าคุณไม่เชื่อเพราะการศึกษามันกว้างไกล ไม่เชื่อในสิ่งที่ ความก็เชื่อเช่นผีสางเทวดาไม่เชื่อก็จริงแต่ สิ่งที่เราเป็นเรามาได้อย่างนี้เกิดจากวิถีปฏิบัติวิถีชีวิตของบรรพบุรุษที่สร้างมา เป็นสิ่งที่เราสมควรจะรักษาไว้
ค่ะพระอาจารย์คะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราพบว่าประเพณีในปัจจุบันนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะในเรื่องของแก่นนะคะในเรื่องของความคิดดังนั้นเนี่ยในการถ่ายทอดให้กับนักศึกษา นะคะเราจึงได้เอาแนวคิดหรือว่าแก่นแท้ที่ถูกให้กับเขาได้เรียนรู้ นะคะเราได้พูดคุยกันในเรื่องของประเพณี 12 เดือนแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญทุกท่านพบกับภาพกิจกรรมนะคะซึ่งนักศึกษานั้นได้ร่วมกันแสดงนะคะแล้วก็ติดตามชมถึงความสามารถของนักศึกษาของเราด้วยนะคะขอเชิญรับชมค่ะ